สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาด้านการขายและเป็น sales trainer ให้นะครับให้กับองค์กรยักษ์ใหญ่มามากกว่า หนึ่งร้อย บริษัทนะครับ ก็วันนี้พูดถึงเรื่องของการโดนบีบให้ออกกันดีกว่านะครับ ถ้าใครกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่ ควรจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ มีเรื่อง lay off ค่อนข้างเยอะ เรื่องแบบนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่างแรกครับยอมรับก่อนว่ามันน่าเจ็บปวดและน่าผิดหวัง เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นครับ มันเป็นสถานการณ์ที่แม้แต่คนเก่งสุดๆ ทำงานบริษัทระดับโลกนะครับ มีผลงานที่ดี ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเนี่ย ก็โดนกันทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่า บริษัทเนี่ยก็ออกจะร่ำรวยนะ ให้ดูอย่างเคสที่อเมริกาเนี่ย แต่ทำไมนะครับ ก็ยัง lay off พนักงาน มันเป็นเรื่องของความที่เป็นทุนนิยมนะครับ แล้วก็ คุณอาจจะไม่ได้มีความสำคัญแล้วก็ว่าได้นะสำหรับหน่วยงานนั้น อยากให้คุณยอมรับในเรื่องนี้นะครับ ก้าวต่อไป หาโอกาสใหม่ๆ ลืมความผิดหวังไปให้ได้ ถ้าใครจะถามเราเนี่ย เข้าใจว่ามันเสียหน้านะครับ แบบเราก็ไม่กล้าพูดนะว่า โดน lay off หรือกำลังโดนบีบออก แต่เชื่อเถอะครับ คนที่เขาจริงใจกับเราจริงๆอ่ะ คนที่เขาดีกับเราเพื่อนเราหรือคนที่ nice กับเรา ครอบครัวเรา คนที่รักเรา มันไม่มีใครมาซ้ำเติมเราหรอกครับ ถามว่าไอ้คนที่มันเกลียดเรา มันอาจจะหมั่นไส้เอาเราไปพูด เอ้ยโดนบีบออก โดนไล่ออก ก็ช่างหัวแม่งมัน อย่าไปสนใจครับ คนพวกนี้คุณไม่ได้ จะมาคบค้าสมาคมในระยะยาวอยู่แล้วเนาะ คนพวกนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวคุณได้ดีอะไรเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องมายุ่งกับไอ้คนแบบนี้ก็ได้ ดังนั้นอย่าไป แคร์หรือว่า นั่งจมอยู่กับความผิดหวังนะครับ อยากจะให้ยอมรับมันดีกว่านะ อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับ อันนี้คือ mindset แรกนะครับ ถ้าคุณกำลังจะโดน lay off หรือโดนซองขาวนะครับ ต่อมาครับ คือคุณจำเป็นต้องเช็คเรื่องของสิทธิ์ หรือว่าสวัสดิการกับสิ่งที่คุณต้องได้ โดยเฉพาะค่าชดเชยนะครับ คุณจำเป็นต้องปิดโอกาส เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายแล้ว จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราอยู่เกินหนึ่งปีเนี่ย มันจะต้องได้ค่าชดเชย สาม เดือนและค่าตกใจด้วยนะครับ คุณควรจะรักษาสิทธิ์ แต่ผมแนะนำว่าไม่ได้ให้แข็งเกินไป คือก็สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแหละครับ ไม่ได้แบบเฮ้ย บริษัทไม่ได้ มึงต้องให้กูมาสี่เดือนไอ้สัตว์เนี้ยไม่ใช่ เพียงแต่คุณต้อง ยันไปว่าเนี่ยก็ตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเขาจะมีเหลี่ยมนะ ต้องยอมรับว่ามึง lay off กูไม่พอเนี่ย มึงยังมาเหลี่ยมกับกูอีก ก็คือแบบ อย่างเช่นว่าจะให้คุณเซ็นลาออกอย่างเงี้ย หรือว่าขอต่อรอง ปกติถ้าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไก่อ่อนเนี่ย เขาก็จะแบบมาบีบให้คุณเซ็นลาออก เซ็นลาออกอย่างที่บอกครับ คือคุณไม่ได้หาอะไรเลยครับ อย่านะครับ อันนี้ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย อยากให้กระจายไปเยอะๆเลยครับ เพราะว่ามันมีคนอย่าง Gen Z เนี่ย คือขาดความเก๋าเกมอ่ะ คุณเสียสิทธิ์หรือว่าเสียสิ่งที่คุณควรจะได้จากการโดน lay off เยอะมาก เพราะว่าคุณเจอศาสตร์มืดนะครับ อย่างที่ผมบอกคือมันเป็นศาสตร์มืดในการไล่พนักงานออก ดังนั้นเนี่ยคุณต้องรักษาสิทธิ์อย่างยิ่งยวดนะครับ อย่าไปตามเกมเซ็นลาออกเนี่ย คุณใจเย็นๆและปรึกษารุ่นพี่จะดีที่สุดที่ไว้ใจได้นะครับ หรือว่าเนี่ยมาถามผมก็ได้ ถามกูรูที่ไหนก็ได้ เขาจะบอกทุกคนเลยว่าคุณต้องรักษาสิทธิ์ คุณอย่าไปหลงเหลี่ยมนะครับ ไอ้คนหรือว่าไอ้เจ้านายที่แม่งแบบได้รับใบสั่งให้ไล่คุณออกโดยไม่ต้องชดเชยอย่างเงี้ย อันนี้อันตรายมาก เพราะคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ แล้วมันเสียโอกาสหลายๆอย่าง คุณต้องยันไปด้วยความซื่อตรงนะครับ ว่าบริษัทจะชดเชยยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนถัดมาก็คือว่า บางบริษัทเนี่ยเขาอยากจะต่อรองไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่ถ้าเอาแบบว่ากึ่งกลางนะ ที่ผมว่ามันแฟร์แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดเกินอ่ะ ส่วนใหญ่เขาอาจจะขอลดมาหนึ่งเดือนอ่ะสมมุติว่าเขาต้องจ่ายคุณสามเดือนใช่ป่ะ เขาอาจจะบอกว่าขอจ่ายสองเดือน แต่ว่าอีกเดือนนึงอ่ะคุณรับเงินเดือนปกติ แต่ระหว่างนั้นคุณก็ทำงานแต่ไม่ต้องจริงจังเหมือนเขาเรียกว่าส่งมอบงานอ่ะ อันนี้คุณก็ต้องสื่อสารว่าคุณไม่ได้ออกเฉยๆนะ คุณก็อยากจะส่งสารสื่อสารหรือว่าส่งมอบงานให้กับคนที่ต้องมารับต่อ อยากจะเคลียร์งานให้เรียบร้อยอย่างเงี้ย อย่างเช่นเป็นเซลล์ใช่ป่ะ คุณก็บอกว่าคุณจะได้เคลียร์ลูกค้า คุณจะได้บอกคนมาใหม่ว่าแบบมันต้องทำอะไรบ้าง เนี่ยมันก็ดู smart นะครับ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ย หลีกเลี่ยงการแตกหักกับต้นสังกัดนะครับ มันไม่ค่อยได้เป็นผลดีหรอก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมาทำงานด้วยกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณแบบ fuck it อยากจะทำอะไรด้วยตัวเองแล้วคุณไม่สนจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก แตกหักก็ช่างมันเถอะ เพราะว่า จากประสบการณ์ของผมนะ ไอ้คนพวกเนี้ยคือเขาก็จะพูดดีว่าแบบ เนี่ยเราจะได้เป็นคู่ค้าอะไรกันนะ เจอกันจะได้แบบยังยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ คือบอกตรงๆนะ คือระยะยาวมันไม่ได้เจอกันขนาดนั้นหรอกนะครับ ผมก็เลยมองว่าให้รักษาสิทธิ์ของตัวเองแบบซื่อตรงเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเรื่องแตกหักเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่ามาตรการสุดท้ายนะครับ ค่อยทำนะ ต่อมาอย่างที่สี่นะครับ คือระหว่างที่รู้สัญญาณและหรือว่ามีคนมาบอกให้ต้องออกเนี่ย รีบหางานใหม่ทันทีนะครับ รีบหาโอกาสหางานเดี๋ยวนั้นนะครับ ด่วนอย่าอยู่เฉยนะ ส่งเรซูเม่นะครับ หรือว่ารู้จักใครเนี่ย คือบอกแจ้งข่าวสารถึงบอกไงครับ ข้อดีของการพูดตรงๆว่าโดนบีบออกอะ่ะ คือคนที่เขาอยู่ในวงการคุณแล้วแบบเขารู้จักคุณในแง่ดีอ่ะ อาจจะเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าอ่ะ เป็นนายเก่าเนี่ย เขาจะได้ชวนคุณไปทำงานด้วยนะครับ ช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่หาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะครับ แล้วก็คุณน่ะ จะได้เรียนรู้ข้อถัดไปเลยก็คืออย่างที่ห้าเนี่ยให้คุณจำไว้เสมอว่าในโลกของทุนนิยมเนี่ยคุณก็เหมือนนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์เนี่ยคุณรู้จักมาคัสแรชฟอร์ดป่ะคือเป็นกองหน้าแมนยูเด็กปั้นค่าเหนื่อยสูงที่สุดของแมนยูนะครับเขาเรียกว่าระดับซูเปอร์สตาร์ วันนี้โดนแจ้งว่าต้องขายทิ้งนะครับเพราะว่าหมดประโยชน์และยิงประตูไม่ได้คือจะเป็นลูกรักแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดคุณทำผลงานได้ไม่ดีหรือว่าจังหวะมันไม่เอื้อค่าใช้จ่ายมันแพงอ่ะคุณก็โดนเล่ขายทิ้งอยู่ดีคุณต้องเข้าใจสัจธรรมว่ามันเป็นปกติมากที่คุณไม่มีทางที่จะแบบ ยืนยงนะครับเขาเรียกว่าตั้งอยู่อ่ะมันต้องมีดับไปอยู่แล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับอนิจจาอนิจจัง คุณต้องคิดต่อเลยว่าถ้าคุณคิดว่าวัฏจักรของทุนนิยมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมีทางเลือกไม่กี่ทางอย่างแรกก็คือคุณก็ต้องทำผลงานให้ดีขึ้นกับบริษัทใหม่ทำตัวเองให้เก่งขึ้นเป็นลูกจ้างที่ยอดเยี่ยมเป็นมืออาชีพหรืออย่างที่สองเนี่ยคุณก็ต้องเลือกว่าคุณเป็นนายตัวเองเพราะว่าถ้าคุณเป็นนายตัวเองเนี่ยมันจะไม่มีใครมาไล่คุณออกอีกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่าเป็น mindset ที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่อันเนี้ยอยากจะให้เรียนรู้จากการถูกบีบให้ออกโดนเลิกจ้างเนี่ยเจ็บปวดนะครับแต่ผมว่า move on นะครับเรามีดีกว่านั้นอย่าลืมนะครับเรซูเม่อะไรทุกอย่างเนี่ยอันนี้บอกเคล็ดลับสมมุติว่าไปสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณก็บอกตรงๆว่าบริษัทเนี่ยมีการปรับโครงสร้างองค์กรแบบ smart อะแล้วคุณเองก็โอเคแบบคุณก็ จะไม่ได้ทำในจุดนั้นแล้วอย่างเงี้ยผมว่าจริงใจดีที่สุดนะครับเวลาแบบที่ใหม่เขาถามว่าทำไมถึงถูกบีบออกทำไมถึงลาออกมาอย่างเงี้ยคุณก็บอกไปตรงๆว่ามีการปรับโครงสร้างองค์กรอย่างเงี้ยก็ดู smart นะครับแล้วเราก็ขายความสามารถว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่เราทำผลงานอะไรบ้างนะครับเชื่อเถอะว่ามันไม่มีใครหรอกมานั่งซ้ำเติมคุณว่าคุณกระจอกนะครับ แต่ถ้าผมนะคือเรื่องนี้ หลายๆคนมาเล่าให้ฟังเนี่ยสำหรับผมนะปลายทางสุดๆของการหนีเรื่องแบบเนี้ยคือคุณต้องเป็นนายตัวเองเท่านั้น นะครับมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งเซลล์หรอกมันก็แทบทุกตำแหน่งแหละถ้าหมดประโยชน์คุณก็โดนไล่ออกยิ่งยุคนี้มันมี เอ ไอ มันมีเครื่องจักรมันมีเรื่อง robot มันมีนู่นนี่นั่นมาแทนคนนะครับ ดังนั้นคุณต้องหาช่องทางและคิดเสมอว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับคุณจะได้ ไม่ต้องรู้สึกตกใจหรือว่าเสียใจนะครับเข้าใจนะบางคนโปรไฟล์ดีมากหรือว่าเงินเดือนสูงมากไม่เคยถูกไล่ออกเนี่ยในวันนี้คือจะถูก lay off เนี่ยมันเจ็บ รับความเจ็บปวดนั้นไว้ครับมีคนโดนเยอะไม่มากไปกว่าคุณหรอกทั่วโลกนะครับไม่ใช่แค่ประเทศเรา เราเรียนรู้แล้วเราก้าวต่อไปจะดีกว่านะครับหวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นกำลังใจสำคัญนะแล้วก็ให้ทุกคนที่โดน lay off เนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจนะครับแต่อีกมุมนึงก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนใหม่ๆนะครับที่ทำให้คุณก้าวต่อไปขอบคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบนะครับแล้วพบกับคุณนี่แหละเซเลลานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ